น้องกาละแม่เก็บตก น้องกาละแม่สวยไปหมด
สวัสดีค่ะได้เวลาปลุกข่าวแปลกแจกข่าวดีกับกาละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้อุ้ยไปถึงเปรูค่ะเตรียมอ้าปากค้างแล้วดูนู่นอุกกาบาตมาค่ะไหนอะ
ข่าวนี้ <laughs> ไม่ขำแต่เคยเห็นกันจะไหมล่ะโอ้ยก็อุกกาบาตลูกเริ่มเทิมเนี่ยถ่ายได้ที่น่านฟ้าเปรูนะคะคุณขาโอ้โห เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นลูกไฟใหญ่บนลุ่มหึมหางงี้ยาวยาวมาให้เห็นกลางวันแสกๆเนี่ยแหละโอ้ยเขาว่าน่าจะตกแถวอาณาจักรอินคาโบราณซะด้วยวิดวิว
โอ้โหเลิศอะตื่นเต้นเราใจอุ้ยมาเกิดกับบ้านเรานะโอ้โหไม่อยากจะเซดเลี้ยวมาบ้านเรานั่นแหละดีแล้วล่ะคุณป้านี่อุทิศตัวนะใจดีมากเลี้ยงหมาแมวไว้พรึบพรับเลยตอนนี้โอ้โหมีคนเห็นความดีของแกแล้วค่ะ
เป็นข่าวออกทีวีไปปุ๊บป้าแมวสาวใหญ่ใจบุญเลี้ยงหมาแมวจรจัดกว่า100 ตัวก็ได้บ้านหลังใหม่ปั๊บเลยนี่เป็นกระท่อมไม้ไผ่ที่องค์กรเอกชนในหาดใหญ่เขาลงขันบริจาคให้ค่ะคุณส่วนเพิงหลังเก่าป้าแกยกให้น้องหมาไว้หลบแดดหลบฝนจ้าให้แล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 ทีต้าได้ทั้งบ้านใหม่และสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งน่ารักจังหูนี่
มีใหม่อีกแล้วเหรอคะคุณป้าเราต้องไปช่วยกันทำหมันกันดีไหมคะมันจะได้ไม่แบบเพิ่มจำนวนนะไปอยู่กันที่ปักใต้อยู่นะหันษากับศึกลีลาส้มตำอุ้ยเก่งกวางนี่ชนะเลิศอ่ะ
นานๆจะได้เห็นเด็กใต้มาแข่งส้มตำสักทีนะคะเอาตำเร็ดตำรัวล่อยอย่างแรงไปเลยนี่ก็แข่งที่มอทักษิณนะคะคุณขาอุ้ยตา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 ยยายโบเขียวอุ้มเต้าทำทีจะแพรมไม่แพรมว้า สุดท้ายอุ้ยหล่อนก็อยากโชว์ชิมิชิมิโอ้ยส่วนคู่นี้นางตำจนสากกระเด็นกิ้งดุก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 ไปนู่นแล้วแม่โอ้ย
นี่ฉันว่าส้มตำเนี่ย มันไม่ได้แบบว่ารสชาติมันจะเป็นอะไรยังไงฉันก็ไม่รู้แต่ฉันว่าลีลาพวกเธอนับวันนะยิ่งเยอะนะจะบอกเลยมาถึงคำคมเดี๋ยวนะวันนี้ฉันตั้งสติก่อน เขียนมาแบบ <clears throat> เอานะ คำคมคมคำนำความคิด คนลิขิตคำคมให้คนขำคนคิดคำคมให้คมคำคนขำคนคิดค้นคือคนคม โอ้ย คุณนิรุตมีเกิดโอ้โหแฟนประจำเก็บตกอยู่สุโขทัย พี่คิดมาเนี่ยพี่ก็เก่งนะแต่พี่สงสารหนูบ้างอะไรบ้างมันอ่านยากคมคำลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วครับ
In the evening.